ตอนนี้เราอยู่ที่แก่งกระเบานะคะทุกคนเรากำลัง จะพักกินข้าว เราขอเวลากินข้าวสักห้านาที
อันนี้คือข้าวเที่ยงใช่ไหม
ใช่ ข้าวเที่ยงเป็นเวลาเท่าไหร่
ตอนนี้
บ่ายบ่าย
บ่ายสามเก้านาทีแล้ว
<laughs> ข้าวเที่ยงของเราบ่ายสามนะคะทุกคน เราไม่อยากจะพากเลยครับ แล้วเราจะได้กินไหมทำไมคนมันเยอะขนาดนี้ ตำบักหุ่งยักจานกับพ่อเนาะเตย
ไม่ได้กิน
เออตำบักหุ่งจานหนึ่งพ่อจบชีวิต อันนี้คือจุดที่เรามาพักทานข้าวเที่ยงบ่ายสามนะครับทุกคน นี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะครับวิวเป็นไงล่ะ
มีเรือมังหันนำ
บอกแล้วว่ามันไม่ธรรมดานะครับทุกคน
แล้วก็เฮียนหลังเก่าที่มี แผงโซลาร์เซลล์
ก๋วยเตี๋ยวเราก็ต้องไปกินอยู่ที่อึกอบโอ่งนะครับดอยสกาดนะครับ
โอ้ย ทายอีกแล้ว
ทานข้าวแถวนี้เราก็ต้องแบบนี้แหละ
แม่
ใช่ไหมเตย
นั่นแม่แมวเข้าไปตรงนั้นนะเนี่ย
ธรรมดาไม่ได้นะครับธรรมดาไม่ได้ใส่ไข่ด้วย
แม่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 นุ่งนุ่นน่ะ
เราก็จะสั่งแค่ส้มตำจานเดียวเท่านั้น
อันนี้
เพราะเราเผื่อตังค์
<laughs> เราจะสั่งแค่ส้มตำจานเดียว แล้วเราก็จะเพราะว่าข้าวเราก็ห่อมานะทุกคนนะ
ไอ้มูไอ้มู ไอ้มูสังเกตอีหยังบ่
เราแค่วิวพอเราแค่วิวพอ
มันมีก้อนหินอยู่ที่อยู่ใต้น้ำ
ไหน ดูวิวครับดูวิว
แม่หนูอยากลงไป
ลงไปได้ยังไงล่ะ ที่นี่แก่งกระเบาครับที่นี่แก่งกระเบา
ไปไปหุ่น
เขาลงไปได้จังไดนั่น
พูดไหม
เอานั่นนี่บันได
ใส่ มีคนลงไปนะทุกคนนะ
บันไดลงก็มีเอา
โอ้โ
มันเป็นจะ
ลง
ห
น้ำเป็นจะแห้งใช่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ลงไปโดนน้ำ
น้ำมันไหลแรงมากเลย เราจะ ทานข้าวแล้วเราก็จะไปหาที่พัก กันต่อ
พักก่อน
โดยไม่รู้ว่าเราจะพักที่ไหนนะคะทุกคน อาจจะเป็นแถว วัดนะคะทุกคนเราอาจจะไปวัด ไปพักที่วัดกัน
บ้า
เราจะไปนอนที่วัดกันนะคะทุกคน
แต่ว่าไอ้มุกเคยไปบ่ล่ะไป
ขอเวลาทานข้าวแป๊บ
เราจะไปนอนที่วัดกัน
เราจะพาทุกคนมาดูสิริชัยหมูหันกันนะคะทุกคน เรามาดูวิธีการหันหมู หมูหันหันหมูนะครับ ดูคนหันหมูสิทำไมโอ้ดูพัดลมดูพัดลม ป๊าดอากาศคือร้อนมาก อันนี้ไซส์จะมีไซส์บอกราคาเลยนะคะทุกคน พันเจ็ดพันแปดสองพันพันห้าพันสามพันสองกำลังย่างอยู่นะครับ หรือเปล่าวะไม่ใช่ เขาย่างเสร็จเขาก็จะเอาไปไว้อ๋อใช่ใช่ เนี่ย โอ้ คือร้อนอย่างร้อนเลยนะครับ ร้อนใช้หลีได้นี่พี่น้อง ดูวิธีการหั่นหมูนะครับคือไม่ได้อยู่เฉยๆเลย ดูพนักงานหั่นหมูของเราแต่ละบุคคล <laughs> ร้อนน่าดูอันนี้คือเสร็จแล้ว อ๋ออันนี้คือเสร็จแล้ว นี่ แล้วนะครับ ทำไมมันไม่เห็นวะ เดี๋ยวก็เห็น อยากจะซูมให้ดูใกล้ๆแต่ว่ามันมันมองไม่เห็น ดูความร้อนครับ อันนี้เสร็จแล้วเขาคงจะเอาไป อ๋อไฟเป็นไฟเลยพี่น้อง โอ้ไปแล้วครับ ลูกค้าสั่งเข้าไปแล้วนะเนี่ย สีมันสวยมากแต่ว่ากล้องเรามันทำไมไม่ชัดวะ เออกล้องเรามันไม่ชัด เดี๋ยวก็เห็นเลยสีหมู เราเราก็ พามาดูเฉยๆนะทุกคนเราไม่ได้สั่งนะมันแพง <laughs> ไปก่อนนะครับทุกคนนะ